แป๊บนึงโอเค เกมก็แบบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับอยู่เกม Holiday Holiday ครับผมนะเอา สองโมงครึ่งกูจำไม่ได้ได้อุ้ยวันนี้เรามาเล่นสักครึ่งชั่วโมงด่านสิบเก้าไปเลย ดูจากลักษณะท่าทางแล้ว แล้วไงวะ เห็นว่ามีเรือเพิ่มมานะครับเรือเนี่ยแหละ อะไรมาก่อนมันก็มีคนใช่ไหมเออนั่นแหละถามอะไรโง่ฮะ <coughs> ไอออน จะวางทิศทางด้านซ้ายมือโดยการส่วนใช้ได้ มาซ้ายขวา โอเค เราผมรู้แนวทางนะฮะแนวทาง ปึ๊บ ทางนี้หนึ่ง ทิ้งระเบิดเร็วๆแม่งเสียเวลา <coughs> ไอ้อ่าแล้วก็ อัตราอัตราส่วนก็ใช้ย่อย อันนี้อีกหนึ่งนะฮะแล้วก็ นี่แล้วก็นี่ ไม่ทิ้งระเบิดใช่ไหมยังใช่ไหมอ่าแล้วก็นี่ นี่อีกหนึ่งโอเคเร่งความเร็วได้ฮะ ขบวนก็ยิงเหมือนกัน มาสองว่ะแม่งมันเริ่มมาสองว่ะ โดนยำระเบิดเลย โดนระเบิดได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอช้าๆหน่อย ลองอัตราส่วนมาเอาตรงนี้อีกโอเคนี่จะทิ้งระเบิดใช่ไหมกูเห็นอยู่ มันก็รีบรีบทิ้งมาโอเคสต็อปแป๊บนะฮะ <coughs> อัตราส่วน อ่าฮะ อ่าวางนี้แล้วผมมางี้ประมาณนี้ นี่เป็นแถวยาว เดี๋ยวก่อนนะผมขอประมวลผลแป๊บ โอเค ตรงนี้ตรงนี้เชื่อม นี่ตรงนี้ เสร็จแล้ว ต้องใช้ได้ครับแป๊บนึงขอประมวลผมประมวลผลแล้วอ่ะ อันนี้อีกหนึ่งแล้วกันโอเค ขอเงินอีกได้ไหม เดี๋ยวอีกนี่อีกหนึ่งครับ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  อัปเกรดให้อีกหนึ่ง นี่โดนระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โดนระเบิดนี่ก็โดนระเบิด โอเคแล้วก็ นี่ฮะ นี่อีกฮะ อืมแล้วก็นี่เว้ย นี่อีกเว้ย อัตราส่วนใช้ได้นี่อีกแล้วก็นี่อีกฮะทำไมมาคนมาเยอะวะ โอเคครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ stop แป๊บอือหือฉากเด็กครับผม โนอีกช็อตนี่ระเบิดแล้วมึง เอาอีกนี่แม่งตาย What the fuck ปืนมาปืนมา ผมต้องดูละผมต้องดูจริงๆละ ไอ้เชี่ยแม่ง หลอกฆ่ากันชัด อะไรวะ มันทิ้งระเบิดแรงมากครับผมทิ้งระเบิดครั้งเนี้ย แต่ละครั้งนี่แม่งไม่ค่อยแรงอะอันนี้รู้สึกว่าอันนี้หมดแล้วฮะ ก็ช่างแม่งนะครับ อ่าแล้วก็แป๊บหนึ่ง อากาศส่วนกั้งก็ขอวางนี่อีก ทิ้งระเบิดอีกกวนตีนละฮะ นี่อีกนี่อีก โอเค โอเคโอเคโอเค นี่ก็จะเป็น fire ครับผม fire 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 อัปเกรดหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมดูถูกมันไม่ได้มันขว้างระเบิดแรงมากครับผมนี่แหละสมจริงเอ้ยไม่เดี๋ยวมันจะจริงกว่านี้ ไม่ได้มันจะจริงกว่านี้ นี่เร่งความเร็วครับผม โอเค ข้างบนนี้ใช้ได้นะมีการทิ้งระเบิดละเจอละเจอละ ทิ้งระเบิดมาอ่าฮะ อีดอก เสียงเบาไปเปล่าวะ โอเคเคเร่งความเร็วได้ผม จุดพิกัดอืมทิ้งระเบิดมาเห็นอยู่ ใช้ได้ไหมมีเอาโดนโดนไม่เห็นไม่เห็นโทษที เนี่ยโดนอีกละแม่ง มึงยังโดนใส่ให้อีกห้าแล้วฮะ เร่งความเร็วก่อนเร่งความเร็วก่อนอ่ากูให้ระเบิดง่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อากาซี อีดอก กองผมกองกลางทหารเสริม แล้วขอเสริมอีกขอเสริมครับผม อืม โอเคนี่นี่นี่ นี่กูวางผิดที่ว่ะ มันต้องจัดสวยงามผมไม่ได้มันไม่ได้ วูมันโดนอีกแล้วเดี๋ยว โอเคอันนี้กำลังกลางทางมึงทิ้งระเบิดมาอีกแล้ว นี่อีกครับ ไอ้ซิซิซินี่มันโดนบ่อยจริงๆบาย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  โอเคอันนี้โดนทรมานมากเลยครับนี่มันกลางนี่เลย นี่อีกฮะแล้วก็นี่อีกครับ <coughs> โอเคครับผม แล้วก็ต่อไปก็หนังที่หกก็ใช่ไหมขอวางปรีดึงไฟก่อนนะฮะ ไฟเยอร์นะฮะผม เดี๋ยวดีเราต้องอัปเกรดอัปเกรดอีกหนึ่ง เพียงพอเดียวกันโอ้โหแจกสองเลยเฮ้ย ชาเบิ้งชูเลยฮะเบิ้งชูเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกดกดอือหือโอเคอัปเกรดอัปเกรดอืม ทิ้งระเบิดมา เห็นอยู่แล้วไม่มีปัญหาทิ้งระเบิดมาเลยจ้า เดี๋ยวตายไม่รู้ตัวเขาแม่ง นี่อีกนี่อีกเอ้ยไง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 มันทิ้งแล้วโอ้โหไม่เห็น โอเคปืนไฟเราเยอะนะผม ปืนไฟวางนี้เสร็จแล้วก็วางนู่นอีกอันแล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งหนึ่งสองโอเค เห็นแล้ว ต่อไปเครื่องบินท่าอากาศยานมาเครื่องบินมาเครื่องบินมา โอเคแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสต็อปก่อน โอเคมาละเรียบร้อย <coughs> ผมวางปืนไฟนิดหนึ่งโอเค เริ่มได้ครับ เอากูลืม อืมรถถังมา มาเลยครับโดนกระสุนยำแน่นอนครับผมไม่มีปัญหา แต่มันยิงย่อยอะแม่งรำคาญ เล่นความเร็วได้ผมสบายมาก ขอเกตอีกหนึ่งโอเคเรียกความเร็วได้ โอเคครับผมตัวเนี้ยสบายครับผม ได้เงินฟรีๆเยอะๆเลยฮะนี่มันทิ้งระเบิดอีกนะเห็นอยู่ อย่าโกงอย่าโกงยังยังมีทิ้งระเบิดส่งท้ายอีกตีนะ ยิงเครื่องฮะ อาการสวนไม่ถึงเลยไม่ถึงใครเลยเนี่ย โอเคนะโอเคนะ โดนลุมยิงครับผมโอ้โหโดนลุมยิง ส่งท้ายส่งท้ายยังยังมันเข้ามาโดนไฟเผาไฟเผาข้างในคนขับตายเห็นไหมระเบิดเลยคนขับฟรีชีพ อือหือโอเควางปืนไฟอีกหนึ่ง อ่าตรงไหนดีตรงนี้ฮะ มาอีกละมาอีกละก็เร่งความเร็วดีฮะ โอเคไหนยิงย่อยอีกละยิงย่อยอีกละแม่งรำคาญว่ะเฮ้ย เห็นว่ามันยิงย่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทหารมาแม่งตกใจหมด พุ่งมาเร็วเกิน ไม่ถึงนี่ว่ะโอเค โอเคโอเคมันทิ้งตรงนี้ผมว่าจะเอาแนวป้องกันไม่ง่ายเลยนะ โอเคเรื่องความเร็วผมสบายมาก มีการที่ระเบิดข้างบนไม่มีฮะ ไม่มีครับ ปืนยิงอากาศยาน โอเค ต่อไปแล้วเร่งความเร็วได้แล้วก็ เร่งความเร็วได้ครับผม รอรอรอ ขอสักสามร้อยห้าสิบ อันนี้ผมตั้งทางได้ดีเว้ยแม่งสุดยอดว่ะเอ้ยยิงย่อยมายิงย่อยมา ไอ้ไอ้ไอ้ตั้งชื่อใหม่แม่งยิงย่อยแม่งเลย เพราะว่ามันมีบางครั้งที่บางครั้งที่ไม่ยิง ปืนห้าเอ้ยห้าอากาศยานมาว่ะแม่ง ห้าอากาศยานมาอัปเกรดหนึ่ง ว่าต้อนรับไปเลยกัน โดนรุมอย่างเงี้ยไม่ตายก็ถือว่าสุดยอดครับผม ผมไม่อัปเกรดเยอะหรอก อืมมามาโอ้ย มาเยอะๆดิมาเยอะดิ ทางที่ทิ้งระเบิดนี่สุดยอดแล้วนะ นี่ยิงห้าอากาศยานก็ยิงครับผมตอนนี้ผมกำลังดูมีการทิ้งระเบิดหรือเปล่าไม่มีตอนนี้ลมสามารถวางนี่ได้แล้ว เฮ้ไหมล่ะกูโอ้โหมาเป็นคณะอย่างนี้ ต้องคอยดูดีๆครับผมไม่งั้นชิบหายแล้วไงดูดิ ดูดิท่าอากาศยานอัปเกรดหนึ่งโอเค ปืนไฟลังเผาเรามาอยู่ฮะ ไม่ต้องกลัวครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดระเบิดอือหือ อือหือมาเยอะเกินมาเยอะเกินครับผมแต่ไม่เป็นไร มาเป็นกองแค่นี้เองเหรอวะ โอ้ยังมีระเบิดทิ้งอีกส่งท้ายอีกนะ แม่เจ้าเอ้ยไปไปไปขอบคุณสำหรับห้าร้อยบาทนะฮะ ได้แล้วครับ ปืนใหญ่สองอัน รถถังมาพร้อมกับคนด้วย โอ้ <coughs> โหมีการทิ้งระเบิดด้วยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอะไรวะกูเห็นอะไร อ๋อนึกว่าเมื่อกี้ผมตกใจว่าผม นึกว่าอะไรที่จริงอะไรนะไอ้ทหารอ่ะมันโดนไฟผมนึกว่าไอ้บอลลูนแม่งยิงปืนไฟมา แม่ง ตกใจเลยเรา นี่ปืน ใหม่พร้อมยิง นี่แม่งจะพังโอ้โหเกือบไปแล้วไม่เห็นอ่ะบางรูนแม่งยิงตอนไหนวะ ก็ที่ผมเล่นความเร็วไม่ได้ผมมีโอกาสมากที่ผมจะตาย จะแพ้เลยไม่ใช่ตาย ถ้าผมตายคือผมอยู่ในหนึ่งในอาหารนี่ละแม่งตอนนี้ผม ผมเป็นผู้บังคับบัญชาเออ เดี๋ยวจะพ่ายแพ้ต้องพูดแบบทางการ มึงยังทิ้งอีก ไดีเสียงเว้ยโดนกูผ่านเนี้ยยอมแพ้เหอะ โอเคชุดต่อไปอะไรมาวะ โอเคว่าไง รู้อยู่ รู้ทั้งรู้โอ้โหพุ่งมาอย่างช้าๆกว่ามึงจะโดน อืม เรื่องความเร็วผม มึงโดนกูแบบเนี้ยแม่ง ไม่ตายสุดยอดแล้วผม มาทั้งคนด้วยโอ้โหมาทั้งคนด้วย ฟังเสียงดีๆฮะ แล้วก็ดี อ่า แล้วสดี ฟังเสียงดีๆฮะนั่นไงนั่นไงข้างบนนี่ นี่กำลังยิงอยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อีกวางอีกเออเยอะๆเลยเยอะๆเลย มาอีกดีจ้าแล้วนะ อืม <coughs> โดนรุมขนาดนี้ยอมแพ้เถอะนะ ยอมแพ้ซะเหอะนะฮะ ตอนนี้หน้าประตูนี่คือถือว่าสุดยอดมากผม หน้าประตูนี่ป้องกันได้แบบแข็งมากเลยก็มีบางส่วนเข้าไปได้มันก็โดนรุมอีกเฮ้ยมันอ้อมมาแม่งกวนตีนว่ะเฮ้ยมันเจอปืนยิงท่าอากาศยานชุบย่อยเลย เอาเอามีป้องกัน เนี่ยท่าอากาศยานป้องกันหน้าประตูอยู่นี่ฮะ อันนี้ยิงไม่ถึงเว้ยวงรอบเว้ยแม่ง แต่นี่มันยิง ป้องกันไม่อยู่ครับไม่เป็นไรครับผม โอ้โห เหลือสิบห้าแล้วครับ <coughs> ยังไม่มีตัวไหนหน้าไหนเข้าไปได้เลย อัปเกรดก่อนโอ้โหมาสามเลยอะไรหรออะไรมาสามเครื่องบินก็มา โอ้โหมาดีมาเยอะๆเลยฮะเร่งความเร็วได้ผมสบายมาก ฟังเสียงเท่านั้นเอง ว่ามันลงที่ไหน <coughs> จะจะลงที่ไหนอะไรยังไงบอกข้ามา ข้าต้องการที่จะรู้อยู่แล้ว อันนี้ก็ลุมยิง ดีมากกลางเห็นไหมฉลาดมากครับผม ชุดนี้ชุดต่อไปเครื่องบินมาแล้วก็รถถังมาด้วย มันยิงด้วยเฮ้ย โอ้โห อัปเกรดให้ เล่นคอมเดียวได้สบายมากครับผม เนี่ยแหละได้เปรียบครับผม ด่านที่สิบเก้า โอ้โห เข้าไม่ได้เลยสัก คันสักลำเลย โอ้โห อือหือ อือหือ <coughs> เรากลับไปที่คนมาว่ะ แล้วก็เครื่องบินเว้ย อัปเกรด อัปเกรดกัน แล้วเสริมปืนให้อีกหนึ่งกระบอกนะฮะ จะมาอะไรก็มา มาเยอะๆเลย ไอ้ขอกูได้ อยู่ดีกินดีเฮ้ย เครื่องบินนี่มันเริ่มหาเรื่องแล้วฮะ หาเรื่องยังไงก็คือมัน โอเค ลืมไปยังมีนี่เว้ย ถ้าเครื่องบินเข้าไปได้ผมจะใส่เครื่องบิน ถ้ารถถังเข้าไปได้จะใส่นี่เว้ย ถ้าคนเข้าไปได้จะใส่นี่เว้ย อื้อหือ บอกให้รู้ไว้ เผื่อไม่รู้ โอเคเรื่องความเร็ว โอ้ เสียงปื้อมาอีกครั้งอยู่นี่เว้ย เห็นอยู่ เห็นอยู่ อ่า โอเค เห็นอยู่ เห็นอยู่ วางนี่ อุ้ย ได้เยอะเลยเนี่ย โอ้โห ปืนใหญ่ได้มาเยอะมากฮะ อะไรเข้าไปได้เปล่าวะ ผมว่ามีเราเข้าไปได้วะแม่ง โอเค ตอนนี้ผมวางปืนยิงห้าอากาศยานนะครับ เสริมนะฮะ แล้วก็มันตอนนี้ยังไม่มีลำไหนที่เข้าไปได้เลยนะฮะ ตอนนี้เห็นข้างล่างไหม โอเค เรียบร้อยครับผม ส่วนข้างบนนี่กำลังเคลียร์นะฮะ แกก็เคลียร์ไปได้โดย ด้วย ดีครับผม โดนรุมขาเงี้ยแม่ง ปืนกลก็ยิงถึงนะ ต่อไปเป็นรถถังแล้วก็นี่มา นี่ปืนใหญ่สุดยอดแล้ว อืม อัปเกรดอีกหนึ่ง แล้วก็เครื่องบินมาใช่ไหม เครื่องบินมาเราหวังอะไรไม่ได้นะฮะ ก็เร่งความเร็วครับผม มายังไงมันก็โดนปีกอยู่เดี๋ยวอ่ะ สิบเก้าผม สิบเก้ามา โอ้โห มาบอลลูนมาเยอะว่ะแต่เนี้ยกินหมดก็ผมไม่เป็นไร ใครมายิงย่อยแถวนี้วะแม่ง มันปื้อหนึ่งครั้งรู้เลยนะ ดูดีดูดีกำลังรุมเลย เยอะมากผมด่านนี้เป็นอีกหนึ่งด่านที่แบบทหารคนไหนเข้าไปไม่ได้ผม โอ้โหสุดยอด มะเขือเทศกันน่ะ ต่อไปอะไรมา อัปเกรดให้เลย รถถังก็มา เล่นความเร็วผม อัปเกรดโอเคมันยิงมันยิงมันยิงละ เฮ้ยมันยิงแล้วเว้ยมันยิงแล้วเว้ยมันหาเอ้ยเฮ้ยมันหลุดจากวงวงโอเคเรียบร้อยโดนสังหาร ทหารยิงเรียบร้อยผม ใส่เครื่องฮะโอเครอบนี้คนมาว่ะ ทิ้งระเบิดให้กูด้วยอ่า อ่า อ่ามาดีมาดีเรียบร้อยผม โอ้โหมันลงไหนวะเฮ้ยมันลงไหนวะเอ้าโหตายเลย อันนี้ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ามันมันกากแล้วไม่ได้อัปเกรดให้ ก็โอ้โหยิงมาไกลยิงมาไกล อือหือเหมาะเจาะมากรถถังคันใหญ่นะฮะไม่เป็นไรครับผม อ่าป้องกันสายป้องกันก่อน กูขอให้ซ่อมได้ทันไปพันทัน อือยิงย่อยก็มายิงย่อยยิงย่อยพร้อมยิงยับเลยแม่ง เฮ้ยหลงหลงหลงไอเฮียหลงไอเฮียหลงแป๊บ อาหลงเฮียเลี่ยงความเร็วได้ผมสบายฮะ มายังไงก็เอาไม่อยู่ผมบอกตรงเลยฮะ ฮะฮะ กูใส่ให้หนึ่งเครื่องฮะ เอาตายไปแล้วสองนี่โดนแม่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ฝืนนี้ฮะกระเซียนกำลังลุมยิงนะฮะ อืม โอเคอะไรมา เฮ้ย พอกันทีเหอะด่านนี้เราชนะแล้วพวกนายมาไม่ได้หรอกทหารเต็มเนี่ยแม่งแต่ด่านต่อไปทหารน้อยครับผมรู้อยู่โอ้โหมาเป็นคณะ อือหือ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 เดี๋ยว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 หลงฮะหลง เข้าไปไม่ได้สักลำครับผม แล้วไอ้ไหนโดนวะไอ้นี่โดนว่ะ อือหืออือหืออือหือ แป๊บนึงแป๊บนึงขอขอช้าๆกูสต็อปแม่งเลย โอเคเรามีคนมา รอบนี้ทำอะไรครับผมรอบนี้อัปเกรดเท่าที่สุดเท่าที่จะทำไม่ได้ครับผมนะครับผมนะครับนะครับนะครับกูเล่อัปเกรดอยู่กำลังทยอยอัปเกรดอยู่ ยังไงก็ได้อะขอให้ได้อัปเกรดไปเรื่อยๆอ่ะเออ มาเป็นข้างหน้าอย่างเงี้ยก็อัปเกรดไปเรื่อยอ่ะไม่สนใจอะฮะ เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วฉลองกันหน่อย มาเยอะขนาดนี้กูเป็นภาพปกเลยเนี่ย แน่นอนครับภาพปก เรื่องความเร็วได้ผมตอนนี้ โอ้โหโอ้โห มึงเข้าไปได้ด้วยเฮ้ยโอ้โห ตอนนี้รู้สึกว่า ความหวังสุดท้ายผมที่คิดว่ามันไม่น่าจะเข้าไปได้คือมึงเสือกเข้าไปได้ฮะ ดูหัวใจดีครับ หัวใจแม่งลดครับลดหรือเปล่ามันต้องโอ้ยอย่างนี้มันจะพังโอเคลดแล้วครับผม ลดแล้วจ้ะ รู้แล้วจ้ะลดแล้วไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไป แม่งเอ้ยนึกว่าจะผ่านแบบดีๆ มึงเอาเครื่องบินมาเป็นร้อยลำ จะบอกอะไรให้สงครามโลกครั้งครั้งที่หนึ่งนี่ เครื่องบินนี่แทบจะไม่มีเลยรู้เปล่า พื้นที่ไหนเครื่องบินแค่สองลำสามลำเท่านั้นอันนี้แม่งมาเป็นคณะคณะชาติ โอ้โหสมจริงอยู่กูยอมสมจริงไงสมจริงเอ้ยสมไอ้สมกูพูดดีสมจริงในเกมนะครับ ผมนะครับ ตอนนี้โดนรุมอยู่ใช่ไหมตอบกลับ กำลังแทรกคลื่นอยู่โดนรุมใช่ไหมรถถังเฮ้ย ไอ้ทหารนาซีมึงโดนรุมหรือเปล่า มึงแทรกคลื่นมาแล้วมึงได้ยิงหรือเปล่าเนี่ย ได้ยิงก็ไม่ต้องตอบกลับโอ้ได้ยิงแล้วโอเค ผ่าน ผ่านแบบพี่มากครับ อันนี้ไม่เอา เอานี่ไป เออ เครื่องบิน ปืนใหญ่สุดที่รักของเรา โอเค แล้วทหารเราตายไปแล้วสองนาย กูจะเอาไปด้วยไม่ได้ฮะ สิ่งที่ดีที่สุดของเราคือปืนใหญ่ อันนี้เปิดล็อกได้ด้วย เปิดดีไหม กูไม่เปิด กูเทพ โอเคครับผม อือหือเหลืออีกสิบนาทีแปลว่ากูหายไปยี่สิบนาทีใช่ไหม โอ้โห มีสายสี่พันสี่ เฮ้ย ได้แล้ว โอ้โห แบบใหม่ครับผม อันนี้ อันนี้ก็น่าจะ นี่ นี่สองพัน โอเค เราจะได้อะไรใหม่ๆ ตอนนี้ โอเค นะครับผม ก็สำหรับนี้นะครับ ยี่สิบกว่านาทีแล้วเนี่ย ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าผม ผมวิลาชมครับ ไปแล้วครับ